พี่น้องคะ เป็นประเด็นอีกแล้วค่ะ สำหรับวงการหมอลองหมอลำ เกิดอะไรขึ้น น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะคะ เอาอีหยัง เอาอะไรไปมอบให้กับพี่อุ๋งอิ๋ง ทำไม FC แฟนคลับแฟนหมอลำถึงไม่ยอมหยุดพูดเรื่องนี้เลย เว้าถึงประเด็นนี้กันอย่างหนักค่ะพี่น้องคะ หลังจากที่น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ เพิ่นได้มีโอกาสนะคะ หวนคืนเวทีใหญ่ อย่างเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง หลังจากที่น้องฮักแพงนะคะ ได้ไปเติบโตบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์นานกว่า 5 เดือน ครั้งนี้นะคะ เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายนที่ผ่านมา น้องเองได้มีโอกาสขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงอีกครั้ง น้องไม่ได้มาคนเดียวค่ะ มาพร้อมกับพี่ปอมแปม น้องฟ้าใส แล้วก็น้องเนเน่ด้วย มื้อนั้นนะคะ น้องเป็นศิลปินรับเชิญให้กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง และเป็นการหวนกลับเวทีใหญ่อีกครั้ง และวันนั้นเช่นเดียวกันพี่น้องขา แน่นอนว่านะคะ น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ได้พบกับไอดอลของเขานั่นก็คือน้องอุ๋งอิ๋ง หรือว่าพี่อุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง และน้องเองได้มีโอกาสพี่น้องขาเจอกับไอดอล แน่นอนว่าเพิ่นได้นะคะ เอาสิ่งของบางอย่างไปมอบให้กับไอดอลท่านนี้ ซึ่งสิ่งนั้นก็คือตุ๊กตาพี่น้องขา เอาไปมอบให้คนที่เขารักแล้วก็เคารพ มีเขาเป็นไอดอลนะคะ เป็นแรงบันดาลใจในการทำงาน เป็นแรงผลักดันในการใช้ชีวิต แล้วก็เอาตุ๊กตาตัวนี้ไปให้กับพี่อุ๋งอิ๋ง ซึ่งบอกเลยค่ะพี่น้องขา FC แฟนคลับนะคะ พอเห็นภาพนี้นะคะ ภาพนี้ถูกปล่อยออกไป เรียกได้ว่านะคะ บ่ยอมหยุดเว้าถึงกันเลยเนาะ เว้าถึงประเด็นนี้กันอย่างหนักพี่น้องขา คือแบบว่าพ่อๆ แม่ๆ FC แฟนคลับ FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกคนปลื้มปริ่มกับภาพนี้ ก็คือเป็นภาพที่สุดแสนประทับใจจริงๆ ถึงแม้ว่าของขวัญที่น้องฮักแพงนำไปมอบให้กับพี่อุ๋งอิ๋งนั้นไม่ได้มีมูลค่าอะไรมากนะคะ คือบ่ได้แพงนะคะ ไม่ใช่สิ่งของที่ราคาสูงอะไรมากมาย แต่บอกเลยว่ามีคุณค่าทางจิตใจ น้องฮักแพงตั้งใจมอบให้กับพี่อุ๋งอิ๋ง ซึ่งนะคะก็เป็นของขวัญแทนใจ ตั้งใจอยากจะไปมอบให้กับพี่คนนี้ และสิ่งที่น้องได้ตอบแทนกลับมาเป็นคำพูดพี่น้องคะ พี่อุ๋งอิ๋งบอกว่าดูแลเจ้าของดีๆ เด้ออีหล่า ซึ่งบอกเลยค่ะ แค่คำพูดคำนี้ ทำให้การแสดงของน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ในวันนั้นพี่น้องขาบอกเลยว่าทำเอา FC แฟนคลับนะคะ พูดถึงเป็นอย่างมาก สำหรับบทเพลงฮอยกอดผู้ยอดรวย ซึ่งอย่างที่ว่าค่ะ น้องฮักแพงได้กำลังใจดีๆ จากพี่อุ๋งอิ๋ง พอคนเรานะคะได้กำลังใจดีๆ มันก็ฮึกเหิม มันก็มีความสุขในการทำงาน และพอไปทำงานมันก็ทำให้นะคะ ทำงานเรามีความสุขเนาะ มันก็ทำงานได้เต็มที่นะคะ ผลลัพธ์ออกมาแบบนี้ คือแบบดีแบบนี้ จน FC แฟนคลับแฟนหมอลำพูดถึง อย่างเพจดังนะคะ ก็ได้หยิบยกเรื่องราวนี้ ออกไปตีแผ่พูดถึงเช่นเดียวกันนะคะ ขออนุญาตเพจดังอย่างเพจข่าวคนลูกทุ่งนะคะ ซึ่งเพิ่นเองนะคะก็ได้หยิบยกพูดถึงประเด็นนี้เช่นเดียวกัน ภาพประทับใจ FC พี่น้องรักกัน ฮักแพงมอบตุ๊กตาให้พี่อุ๋งอิ๋งพี่น้องค่ะ ซึ่งนะคะเพจดังอย่างเพจคนลูกทุ่งนะคะ เพิ่นได้ตีแผ่เรื่องราวเอาไว้แบบนี้ สาวไอก็ขออนุญาตทางด้านเพจข่าวคนลูกทุ่งด้วยนะคะ ขออ่านโพสต์นี้ให้ FC แฟนคลับแฟนหมอลำฟัง เป็นภาพสุดประทับใจ FC ยืนยันถึงความน่ารัก ผูกพันกันแน่นแฟ้นของพี่ๆน้องๆ หมอลำรุ่นใหม่ในชายคาสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยกัน ระหว่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง สาวน้อยวงใหญ่กับฮักแพงวรัญญาภรณ์ สาวน้อยลำเพลินโชว์ ที่ความสามารถไม่ธรรมดาทั้งคู่ แต่สไตล์ร้องโชว์อาจจะแตกต่างกัน ทำให้มีดราม่าเปรียบเทียบจากแฟนๆบางกลุ่มไปบ้าง แต่ไม่กระทบความเป็นพี่เป็นน้องของอุ๋งอิ๋งฮักแพงใดๆ ล่าสุดฮักแพงโพสต์รูปได้นำตุ๊กตาน่ารักไปมอบให้พี่อุ๋งอิ๋ง ด้วยรอยยิ้มที่ชื่นมื่นทั้งคู่ ดีใจที่เอื้อยมักตุ๊กตา ของขวัญเล็กๆจากหนูเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกเส้นทางนะคะ ก่อนที่ฮักแพงก็โพสต์ถึงพี่อุ๋งอิ๋งว่า ดูแลเจ้าของดีๆเด้อ คือคำที่เอื้อยบอกน้อง แต่น้องอยากบอกเอื้อยกลับ ดูแลเจ้าของพักผ่อนหลายๆเด้อ จ้าคนเก่งของหนู อุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์เพชรบ้านแพง น่ารักทั้งพี่น้องแบบนี้ แฟนๆไม่รอช้าเม้นทันที น่ารักนี่แหละที่พ่อๆแม่ๆ FC อยากเห็นมากที่สุด เป็นภาพประทับใจมาก น่ารักทั้งคู่ค่ะ ขอบคุณบอสโจที่คืนความสุขให้เด็กทั้งสองคนและ FC น่ารักมากพี่อุ๋งอิ๋งกะน้องฮักแพง พาวงปังๆ หมานๆเด้อลูก จริงๆพี่น้องขา คือนะคะ สาวไอเองเห็นภาพนี้ก็รู้สึกแบบว่านะคะ ปลื้มปริ่มกับภาพนี้ บอกเลยว่าหนึ่งภาพล้านความหมายจริงๆ ถึงแม้ว่าสิ่งที่น้องฮักแพงเอาไปมอบให้พี่อุ๋งอิ๋งไม่ได้มีมูลค่าอะไรมาก บ่ได้มีคุณค่านะคะ ทางด้านเงินเป็นตีมูลค่าเป็นเงินเนี่ยบ่ได้หลาย แต่คุณค่าทางด้านจิตใจบอกเลยว่า หาอะไรมาซื้อไม่ได้ค่ะ ดีใจหลายที่เอื้อยมักของขวัญที่น้องให้ และคำพูดที่เอื้อยมอบให้กับน้องนะคะ ก็เป็นคำพูดที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องฮักแพงนะคะ ก้าวต่อไปบนเวทีสาวน้อยลำเพลินโชว์ และเป็นภาพที่พ่อๆแม่ๆ FC แฟนคลับสาวน้อย อยากเห็นมากที่สุด ต้องขอบคุณผู้บริหารอย่างบอสโจ ยมนินทร์นะคะ ที่ทำให้วันนี้มาถึงเนาะ ซึ่งเด็กทั้งสองคนนะคะ อย่างที่บอกว่าผลงานทั้งสองคนต่างคนต่างแบบต่างสไตล์ น้องอุ๋งอิ๋งน่ารักสดใส อาจจะเป็นเด็กเรียบร้อย น่ารักบ้านๆนะคะ ด้วยคาแรคเตอร์แล้วก็นะคะ อุปนิสัยของน้องซึ่งเป็นแบบนี้ ส่วนน้องฮักแพงพี่น้องขา เรื่องเต้นบอกเลยนะคะ จังหวะมันๆโจ๊ะๆ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยว่าผลงานน้องฮักแพงนะคะ สำหรับเพลงเร็วเพลงเต้นนะคะ น้องฮักแพงทำผลงานออกมาได้ดีนะคะ ทั้งสองคนเนี่ย ถึงแม้ว่าคาแรคเตอร์ทั้งคู่แตกต่างกัน บอกเลยว่านะคะ ผลงานของทั้งคู่ก็เข้าตากรรมการ เข้าตา FC แฟนคลับ เข้าตาพ่อๆแม่ๆ ซึ่งอย่างที่ว่าค่ะ พ่อๆแม่ๆ พอได้เห็นภาพนี้ก็นะ อย่างที่ว่าค่ะ ปลื้มปริ่มเนาะ พูดต่อๆกันนะคะ เพจดังหลายๆเพจก็ได้แชร์เรื่องราวนี้ สาวไอเองก็อยากแชร์เรื่องราวดีๆที่นะคะ สาวไอเห็น สาวไอประทับใจ รักเด็กทั้งสองคน ชื่นชอบเด็กทั้งสองคน ทั้งน้องอุ๋งอิ๋งและน้องฮักแพง ขอให้เด็กทั้งสองคนนะคะ ตั้งใจทำงานบนเวทีนี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง และสาวน้อยลำเพลินโชว์ สาวไอเองก็ต้องขอบคุณบอสโจ ยมนินทร์ ผู้บริหารสาวน้อยด้วยนะคะ ที่ทำให้สาวน้อยมีแต่ม่วนไปหน้า มีแต่ม่วนไปหน้าอีหลีพี่น้องขา คือพอจบหลายๆอย่างแล้ว คือพอบอสโจไฟเขียว ผู้บริหารไฟเขียว เคลียร์ประเด็นอะไรแล้วเนี่ย มันมีแต่ม่วนไปหน้าอีหลีค่ะ ไม่ว่านะคะ งานไหนงานไหนก็สนุกจนน้องฮักแพงเองนะคะ วันที่ 25 เนาะ ไปขึ้นเวทีใหญ่สาวน้อยเพชรบ้านแพง วันที่ 27 น้องยังมีโอกาสนะคะ ได้ไปขึ้นเวทีใหญ่อีกครั้ง คือนะคะ ก็เป็นความสุขของ FC เป็นความสุขของแฟนหมอลำหลายๆคนที่เห็นน้องฮักแพงนะคะ กลับมาขึ้นเวทีใหญ่ มาอยู่เคียงข้างพี่อุ๋งอิ๋ง มาให้กำลังใจซึ่งกันและกันแบบนี้ อ่ะ พี่น้องขา สาวไอเองก็เป็นกำลังใจให้กับน้องฮักแพงวรัญญาภรณ์ ขอให้น้องฮักแพงวรัญญาภรณ์นะ ตั้งใจทำงานทำหน้าที่นะคะ ฮักเอื้อย ฮักไอดอลของตัวเองหลายๆ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่อุ๋งอิ๋งด้วย พี่อุ๋งอิ๋งเองนะคะ ก็หาเวลาพักผ่อนเยอะๆเด้อ ซึ่งนะคะ งานพี่อุ๋งอิ๋งเองก็หลายแฮง บ่ว่าสิเป็นพรีเซนเตอร์แบรนด์ดัง รายการดังนะคะ ไหนจะไปขึ้นเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพง ซึ่งคิวงานเต็มตลอดทั้งปีแบบนี้นะคะ พี่อุ๋งอิ๋งเองก็ต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ คือพ่อๆแม่ๆขานะคะ งานต่อไปของเฮาก็คือคมชัดลึกอวอร์ด อย่าลืมมาโหวตให้อีหล่ากันหลายๆเด้อ สาวไอก็จะบ่พลาดเช่นเดียวกัน จะรีบนะคะ มาบอกพ่อๆแม่ๆ และก็จะเข้าไปโหวตให้อีหล่าเช่นเดียวกัน อ่ะ พี่น้องคะ สาวไอก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ